รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้น้องอันและ ptsiamrath ทีวีร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะและวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมค่ะมางานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาร่มร่อนนานาชาตินั่นเองนะคะซึ่งจะจัดขึ้นที่อบต.เขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะซึ่งจะมีในวันที่สองถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกค่ะ
똑바로 해. 넌 정말 bad boy. 사랑보단 호기심뿐. 그동안 난
ยิ่งว่าจะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นประเพณีประจำทุกปีนะครับเนื่องจากหลังจากสุพรรณบุรีเกมแล้วเราก็คงจะเข้าพื้นที่มาจัดกิจกรรมต่อเนื่องนะครับไม่ว่าเป็นการเป็นโรงเรียนฝึกสอนด้วยนะครับหรือมีการฝึกซ้อมนักกีฬานะครับแล้วก็การแข่งขันนะครับต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับเป็นการใช้สนามอย่างยั่งยืนและต่อเนื่องครับก็
ที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็คงมีสนามบินสนามแข่งขันแห่งนี้นะครับที่เขาใหญ่เป็นสนามที่ได้มาตรฐาน แล้วก็นับว่าจะเป็นการแข่งขันที่เชิญนักแข่งขันทั่วโลกได้มาชื่นชมกับจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะครับ
ฉะนั้นสิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ เติมเต็มในเรื่องการศึกษาการกีฬาการท่องเที่ยว อันนี้เป็นจริงและเห็นจริงนะครับ
똑바로 해. 넌 정말 bad boy. 사랑보단 호기심뿐. 그동안 난 너 때문에 깜빡 속아서 넘어간 거야.
คุณผู้ชมคะน้องอันก็อยู่กับนักกีฬาร่มร่อนนะคะสองสาวสวยเป็นตัวแทนของประเทศไทยค่ะในวันที่สองถึงวันที่ห้านี่จะมาเล่นกีฬาแข่งขันด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ มาด้วยค่ะ
อืมฝึกมากี่ปีแล้วคะ
หนูได้สองปีค่ะ
สองปีแล้วนะคะแล้วนี่ล่ะคะ
ของหนูห้าปีค่ะ
อืมทำไมถึงถึงชอบกีฬาแบบนี้ท้าทายหรือว่าไง
ก็ตอนเด็กๆพ่อเขาเล่นอยู่ค่ะ หนูก็มาคลุกคลีกับวงการนี้ก็เลยเริ่มเล่น
อ๋อ ก็คือมีคุณพ่อเล่นอยู่แล้วน้องล่ะคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนกันค่ะคุณพ่อก็อยู่ในวงการนี้มาหลายปีแล้วก็เลยผ่านการแบบตามไปอย่างนี้ก็เลยชอบด้วย
อืมเล่นแรกๆรู้สึกความรู้สึกเป็นไงคะ
ก็ลุ้นดีนะว่าคะแนนเราจะเป็นยังไง
อ๋อลุ้นที่คะแนนใช่ไหมคะ
ลุ้นคะแนนดวงแล้วแต่ละแต่ละครั้งที่บินลงมาก็ลมกระแสลมมันมันแตกต่างกัน
อืมมีความรู้สึกกลัวไหมคะ
ไม่เคยกลัว
ไม่เคยกลัวเก่งมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะก็คือแชมป์แชมป์ของคนไทย
ต้องมีความพร้อมค่ะ มั่นใจค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออร้อยเปอร์เซ็นต์ขอขอนิ้วหน่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แล้วน้องล่ะคะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
มีมีห้าสิบห้าสิบด้วยนะคะเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับน้องๆสองคนให้ชนะทั้งคู่เลยเอ่อไปแย่งคะแนนเอาเอง
ผมในฐานะที่เป็น เจ้าของพื้นที่ในจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มาชมกีฬาทางอากาศที่มีความสำคัญแห่งนี้ และก็กีฬาแห่งนี้นะครับก็คิดว่าจะเป็นกีฬาที่มีความสำคัญ ของระดับนานาชาติต่อไปซึ่งทางสมาคม กีฬาทางอากาศและ การบินแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับจังหวัดสุพรรณบุรีต้องขอขอบคุณทางสมาคมอย่างยิ่งด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะด้านหลังของน้องอันนะคะนี่ก็คือการสาธิตการแข่งขันกีฬาร่มร่อนนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สองถึงวันที่ห้าพฤษภาคมนี้นั่นเองค่ะบริเวณด้านหลังนั้นก็คือเขาใหญ่นะคะตำบลท่าพระนั่นเองยังไงก็อย่าพลาดที่จะมาชมกันให้ได้ละกันนะคะสำหรับวันนี้รายการของเรานะคะหมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ